ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 6 เมื่อคืนที่ผ่านมา เอฟเวอร์ตันเสมอเวสต์แฮมยูไนเต็ด 1-1 นิวคาสเซิลยูไนเต็ดพ่ายอาร์เซนอล 1-2 แอสตันวิลล่าชนะฟูแล่ม 3-1 เบรนท์ฟอร์ดชนะแมนยู 3-1 เชลซีพ่ายไบรตัน 1-3 คริสตัลพาเลซชนะลิเวอร์พูล 2-1 แมนซิตี้ชนะเบอร์ลี่ 5-1 ลีดส์ยูไนเต็ดเสมอบอร์นมัธ 2-2 นอตติงแฮมฟอเรสต์พ่ายซันเดอร์แลนด์ 0-1 ท็อตแนมฮอตสเปอร์เสมอวูฟเวอร์แฮมตันวันเดอเรอร์ส 1-1 สรุปตารางคะแนนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 6 จ่าฝูงเป็นของลิเวอร์พูลมี 15 คะแนน ที่ 2 เป็นอาร์เซนอลมี 13 คะแนน ที่ 3 เป็นคริสตัลพาเลซมี 12 คะแนน และที่ 4 เป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์มี 11 คะแนน แมนซิตี้ที่ 7 เชลซีที่ 8 และแมนยูที่ 14 โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษนัดที่ 7 คืนวันศุกร์ที่ 3 ตุลาคม ตี 2 บอร์นมัธพบฟูแล่ม เย็นวันเสาร์ที่ 4 ตุลาคม 6 โมงครึ่ง ลีดส์ยูไนเต็ดพบท็อตแนมฮอตสเปอร์ 3 ทุ่มตรง 2 คู่ อาร์เซนอลพบเวสต์แฮมยูไนเต็ด แมนยูพบซันเดอร์แลนด์ คืนวันเสาร์ที่ 4 ตุลาคม 5 ทุ่มครึ่ง เชลซีพบลิเวอร์พูล ค่ำวันอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคม 2 ทุ่ม 4 คู่ วูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สพบไบรตัน แอสตันวิลล่าพบเบอร์ลี่ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบนอตติงแฮมฟอเรสต์ เอฟเวอร์ตันพบคริสตัลพาเลซ 4 ทุ่มครึ่ง เบรนท์ฟอร์ดพบเรือ